กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านครับ มาพบมาเจอกับแอดวิไลนะครับ คือเก่าเหมือนเดิม ยังอยู่ในห้องครับมื้อนี้ ยังบ่ไปไสนะครับ มาพบมาเจอกับคุณพ่อคุณแม่ช่วงแลงๆครับ แดดลมลมตกนะครับ ครับ มาในคลิปนี้นะครับ น้องเมญ่าได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ติดล่างแม่นๆ แต่ว่างวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของน้องเมญ่านะครับ ถือว่าสะดุดไปนะครับ เป็นธรรมดาครับ เรื่องของตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดา แต่ว่านานๆ ทีนะครับ แนวทางของน้องเมญ่าถึงจะสะดุดนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็คงจะรู้กันดี นานๆ ทีถึงจะสะดุดนะครับ แนวทางของน้องเมญ่า เฮามาติดตามกันต่อครับ 16 ตุลาคมครับ 2567 ถ้าได้หลุดแล้วนะครับ แนวทางของน้องเมญ่าเดินต่อเนื่องแน่นอนนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจน้องเมญ่านะครับ ได้สะดุดแล้วนะครับ คิดว่าเดินต่อแน่นอน ให้กำลังใจน้องเมญ่านำนะครับ บ่เป็นหยังครับ คนเฮาแนวทางมีหลุดมีเข้าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าตามที่จริงแล้วตามสถิติ แนวทางของน้องเมญ่าก็ถือว่าเข้าดีเดินดีนะครับ ก็มีสะดุดบ้างแน่เป็นเรื่องของธรรมดา เป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ เอาครับ ในช่วงรอยต่อนี้นะครับ คุณพ่อคุณแม่มื้อนี้นะครับ ช่วงแลงๆก็ถือว่าส่งมาหลายสำนักอยู่นะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะลงให้เด้อ คุณพ่อคุณแม่ติดตามกันไปเรื่อยๆ แล้วก็ FC ที่เขามาติดตามใหม่อย่าลืมนะครับ เรื่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องสำคัญมากอีหลีนะครับ เรื่องกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ คุณพ่อคุณแม่จะพลาดข่าวสารแนวทางนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ มี FC ท่านหนึ่งนะครับ คอมเมนต์มาช่วงเช้า มันไม่เด้งขึ้นเลยพ่อวิไลนะครับ เพิ่นว่า เอา จั่งใดก็ระบบนะครับ ระบบคลาดเคลื่อนบางเที่ยบางที่นะครับ ของแอดวิไลคือกันนะครับ ระบบของ YouTube เพิ่นคลาดเคลื่อน คือบางคลิปของแอดวิไลนะครับ บ่มีโฆษณาเลยนะครับ ทั้งๆที่เฮาลงโฆษณานะครับ บางคลิปไม่มีโฆษณาเลย เกิดเหตุการณ์ขัดข้องทางระบบเขาเจ้านะครับ เฮาก็ติดตามกันไปเรื่อยๆ ครับ แนวทางน้องเมญ่า 16 ตุลาคมครับ 2567 ติดล่างแม่นๆ อ้าว มาอีกแล้วนะครับ เขียนตามเลยนะครับ 7 มาแล้วพี่น้อง งวดที่ผ่านมาดังมากๆเลย หรือว่าจะมางวดนี้นะครับ 7 1 2 712 คำน้องเมญ่า 16 ตุลาคม 2567 นะครับย้ำว่าติดล่างแม่นๆ เบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับ คุณพ่อคุณแม่เป็นติดล่างนะครับงวดที่ผ่านมาสะดุดเด้อคุณพ่อคุณแม่ถือว่าสะดุดไปเขาก็บอกว่ากันนะครับ หลังจากแนวทางของน้องเดินดีมาตลอดแล้วก็มีแนวทางของตัวเลขของคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับ ได้พูดคุยกันอยู่ช่วงเช้านะครับคุณพ่อเซียนศรีเทพก็ถือว่าส่งมาหลักสิบจากหน่วยล่างนะครับส่งมาให้แล้วก็ลงไปเมื่อวานนี้เป็นสูตรใหม่สูตรบนหลักสิบหลักหน่วยแม่นๆนะครับเมื่อวานนี้แอดวิไลลงไปให้แล้ว เป็นสูตรใหม่ป้ายแดงของคุณพ่อเซียนศรีเทพเลยนะครับติดตามกันไป FC คุณพ่อคุณแม่รอคอยสำนักใดเดี๋ยวทางแอดวิไลจะลงให้ไปเรื่อยๆนะครับคงเหลือเลขดับคงเหลือพ่อกล้วยคนเดียวนะครับ ที่ยังมาปล่อยเลขดับให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับเซียนดื้อด้านนะครับแม่นิดกทมเลขดับปล่อยไปแล้ว <coughs> ขอไปนะครับ <coughs> มีการขั้นข้อนี่นิดหนึ่งนะครับ <coughs> ขอไปเป็นอย่างสูง ครับคงเหลือดับของพ่อกล้วยนะครับ เดี๋ยวบ่ว่าจะเป็นดับบนดับล่างงวดนี้นะครับ จะลงให้ทั้งดับบนดับล่างนะครับแนวทางของพ่อกล้วย อันนี้นะครับ เป็นแนวทางของน้องเมญ่านะครับแคปหน้าจอกัน 712 สำนักใดที่ว่าแม่นนะครับสำนักใดที่ว่าเด็ดลองจับใส่ของน้องเมญ่าใดนะครับ 712 นะครับ 712 พิจารณากัน ได้สะดุดแล้วนะครับ คิดว่าเดินต่อแน่นอน ส่วนใหญ่น้องจะเดินดีมาตลอดนะครับเอาครับแรกนี้นะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่รอคอยบ่ว่าจะเป็นแนวทางของปู่ซุ่มเงียบนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะติดต่อปู่ล่องเบิงมืออื่นนะครับ วันที่ 6 วันอาทิตย์นะครับ เพื่อปูว่างนะครับ เดี๋ยวจะโซ่สัมภาษณ์สดๆให้ FC ได้ติดตามกันเลยนะครับงวดที่ผ่านมาสุดจับคู่ของปู่ซุ่มเงียบก็เข้านะครับมืออื่นคิดว่าแอดวิไลจะติดต่อโทรสัมผัสสดๆปูล่องเบิงนะครับ ว่าจะปูจะว่างบ่จังใดมืออื่นนะครับพรุ่งนี้วันที่ 6 วันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคม เดี๋ยวแอดวิไลจะยกสายโทรพูดคุยสัมผัสสดๆกันนะครับ รอติดตามกัน กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยสำหรับผู้ที่รอคอยแนวทางของปู่ซุ่มเงียบนะครับ เอาครับคอมเมนต์นะครับแอดวิไลก็อ่านทุกช่วงนะครับบ่ายๆกับช่วงเช้านะครับแอดวิไลจะอ่านตลอด ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับที่ FC แสดงความคิดเห็นเรื่องของตัวเลขแนวทางมากนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง และการแนวทางที่FC เสนอออกความคิดเห็นมากนะครับแอดวิไลกับเบิ้งนะครับ เอาบ่ว่ากัน อ่ะท่านใดนะครับ FC ท่านใดคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะครับ อยากเอาตัวเลขแนวทางฝาก FC ทางช่องนะครับ ติดต่อแอดวิไลเข้ามาได้หรือว่าแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ เอาตัวเลขแนวทางมาแบ่งปัน FC นะครับ ติดต่อมาหาแอดวิไลโดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับติดต่อมาได้ เดี๋ยวแอดวิไลเป็นสื่อกลางให้นะครับ เพื่ออยากเอาตัวเลขแนวทางฝากตอน FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน เอาครับการทำคลิปสดนะครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ คุณพ่อคุณแม่พูดคุยมาหนียังบ่ถึง 8 นาทีเลยนะครับเอาธรรมดา กด YouTube เพิ่นนะครับแอดวิไลก็ว่าอย่าเว้าหลายนะครับ แต่ละคลิปจนเก็บข้อนะครับ การทำคลิปสดบ่คือคลิปสัมภาษณ์นะครับ ใจอยากสัมภาษณ์นะครับ FC แต่เพิ่นก็บ่สะดวกนะครับ เอาง่ายๆบางท่านอาจจะคิดว่าเอาแอดวิไลคือบ่โทรสัมภาษณ์เอา เพิ่นบ่สะดวกนะครับ บางสำนักเพิ่นบ่อยากใส่สัมภาษณ์เลย ได้แต่ตัวเลขแนวทางมานะครับ นี่คือเหตุผลนะครับขอแจ้งให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ทราบกัน อายุดีไม่แห้งครับสุกๆมันๆ ให้เดินต่อเนื่องครับ แนวทางของน้องเมญ่า 16 ตุลาคม 2567 เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ